สวัสดีพวกนายและนี่จะเป็นคลิปเล่าให้ฟังอีกหนึ่งคลิปที่ฉันได้ไปประสบพบเจอมากับเรดเรดหนึ่งที่ทำให้เรียกได้ว่าแทบจะลืมตาอ้าปากได้กันเลยทีเดียว ว่าแล้วก็อย่ารอช้าไปดูกันเลยดีกว่า ใค <coughs> รที่กำลังตามหาร้านเติมเกม Arena Breakout แล้วแล้วก็ต้องนี่เลย applemint รับเติมเกม เติมง่ายเติมไวใช้เพียง ยู ไอ ดี ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีบริการเติมเงินเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจอยากไปเติมไปตามแล้วก็กดตาบเข้าไปที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย เริ่มเกมฉันก็เกิดมาที่บริเวณจุดเกิดทางด้านสถานีเรดาร์แน่นอนว่าฉันหมายมั่นปั้นมือที่จะมุ่งหน้าไปยังท่าเรือเพื่อที่จะเปิดเซฟที่ห้องพักคนงานก่อนเป็นอันดับแรก
ไม่เกิดตรงนี้แล้วสามตาแล้วนะ หวังว่าจะไม่มีใคร มายัดฉันอย่าง ตานั้น ให้ฉันได้ ยิงบอทแล้วก็ซดร้อนๆแล้วก็ซดซื่นดีนะ
เป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วว่าการเปิดเซฟในท้ายซีซั่นนั้นค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่สุดจะเกลือกันเลยทีเดียว
ว่าแล้วก็ ตีสื่อต้องบุกหนังเป็นสนุก
และหลังจากที่ใช้เวลานานโขในการฟาร์มที่ท่าเรือแล้ว ฉันตั้งใจที่จะ
อืมเราคงเป็นมือที่แปด
ฟังเสียงปืนดูซิว่ามีการปะทะกันตรงไหนดูจาก timing แล้ว
เขาอยู่ตรงไหน เมื่อกี้เสียงดังมาจากแถวนี้ใช่ไหม
น่าจะ มีคนเริ่มที่จะอิ่มๆกับการแบกของของใครสักคนมา
กลัวว่าจะเป็นแบบว่าเป็นมือที่เสิร์ฟ หวานเจี๊ยบ
ฟังเสียงอยู่สักพักหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามีการปะทะกันบริเวณหน้าด่าน
เท่าเท่ากันครับ
และเขาคงกำลังเตรียมตัวที่จะเก็บของหรือแม้กระทั่งมาออกทางจุดออกตรงหน้าฉันนี่
ไม่ แล้วคือจะ ตกใจนึกว่าหมวกบ้าเอ้ยนึกว่าหมวกเมลอน
และจากที่ได้ใช้ความสุขุมนุ่มลึกและความระมัดระวังในการสอดส่องดูศัตรู
ชอบฟังจริงๆเพลงเก่าๆเนื้อหามันคมคายดี
ว่าเขาอยู่ที่ไหน
คายบางทีก็แบบตรงตรง
อยู่ๆก็ได้ระแคะระคายเสียงของศัตรูขึ้นมา
ตรงซื่อๆดี ฟังเพลง
แน่นอนว่าจากระยะที่ค่อนข้างที่จะใกล้การใช้ เอส เค เอส ในการเข้าชาร์จนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะอันตรายแต่เราก็ต้องเสี่ยงดูกัน
เฮ้ยไนท์เหรอ เอา เอส เค เอส ชาร์จไนท์อะนะ อืมมันเป็นยังไงมีอีกเปล่า
แน่นอนว่าฉันส่งเจ้าหมอนั่นลงไปนอนนับไส้เดือนโดยใช้
เขาพอว้ายเจอไหนเฉย
เอส เค เอส คู่ใจของฉันถึงก็ต้องกล่าวคำว่า
<laughs> easy จัดจัด
และแล้วก็ได้เวลาสำรวจดูว่าสิ่งของที่หมอนี่ฟาร์มมามันมีอะไรบ้างดูสิ
ว่าน ว่านเจี๊ยบกับว่านจ้อยว่านเจี๊ยบว่านจ้อย ใส่กระเป๋ากางเกงไว้ก่อน <laughs>
แน่นอนว่าของที่พ่อหนุ่มคนนี้พกพามาให้เรานั้นค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเนื่องจากคัดมาอย่างดีแล้วเราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องคัดอะไรมากมายไปกว่านี้ ฉันมีหน้าที่เพียงแค่สะพายเป้ของเขาแล้วก็วิ่งออกจากที่นี่ให้ไวที่สุด
อยู่ๆก็มีคนมาเสิร์ฟ ออกได้ปะเนี่ยฉันเนี่ย
แน่นอนว่าจากลายที่พ่อหนุ่มคนนั้นเขาเดินผ่านมาย่อมมีซากอารยธรรมที่เขาหลงเหลือเอาไว้ให้เราได้เก็บกู้ไปถึงแม้จะไม่มากมายอะไรแต่ก็ยังพอได้ติดไม้ติดมือไว้ไปเป็นค่ากระสุน
ซ้อนสามไปเลย เก็บแม็กได้ไหมเนี่ยอยากได้แม็กสักอันหนึ่งติดกระเป๋าไว้ ไม่เอาก็ได้ ใช่มือที่จะอุ้ยอะไรวะเนี่ย
อย่างที่รู้กันว่าในเมื่อเราอิ่มเอมจากการฟาร์มมาอย่างเรียกได้ว่าแทบจะวิ่งไม่ออกเราก็จำเป็นที่จะต้องถอนกำลังให้ไวที่สุดแต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ปิ้วฮะอะไร ปิ้วอะไร มันก็น่าจะพอมีคนเหลืออยู่แหละเดี๋ยว
อยู่ๆก็มีพ่อหนุ่มนักล่าฝันคนหนึ่งวิ่งตัดหน้าฉันซึ่งทำให้ฉันตกใจหวดเข้าหน้าเขาไปเต็มๆ
แต่ฉันว่าไอ้หมอนี่มันวิ่งมาซื่อๆ
<laughs>
แต่ว่าหมอนี่ <laughs> ดูน่าสงสารแต่ทำไมเซ็ตเขาดูอนาถขนาดนั้นขอดูหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรติดกระเป๋ามาหรือเปล่าเผื่อเจอสิงโต สิงโตม้วน อ๋อไอ้หมอนี่ฟาร์มมาอย่าง หนักหน่วงฉันจะทิ้งไว้นี่แหละ ไม่เอาหรอกของแกมันบะมันหนัก
และหลังจากทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นชวนหัวหรือว่า อะไรอีกต่อไปนอกจากจะพบศึกชิงคันไถอยู่ที่บริเวณโรงนาใกล้กับทางออกสะพานเหล็กนั่นเอง ซึ่งนั่นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกแล้วเราก็ตัดภาพไปที่จุดออกกันเลยดีกว่า
ว้าย ว้ายล้านสองอะสู
และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้แล้วอย่าลืมที่จะกดติดตามกดถูกใจเอาไว้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในคราวหน้าแล้วกัน
เฮ้ย ใคร เรารู้อยู่แก่ใจ
<laughs>